ในประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทก็คือวัดธรรมยุตนะคะกับวัดเราเรียกว่าวัดป่าวัดบ้านมหานิกายนะคะแล้วก็ธรรมกาย ก็นักเรียนหลายคนก็ชอบนิยมไปทำบุญที่วัดป่าคุณครูก็ก็ชอบแต่ทราบไหมเพราะอะไร เพราะวัดป่า ท่านจะฉันข้าวสายนิดนึงเพราะว่าท่านฉันมื้อเดียว ก็เลยมาสายได้ นะคะ ไหนคนไหนเคยมาวัดป่าทุกวันพระยกมือขึ้น วัดป่าโยธาประสิทธิ์มีไหมไม่มีเลยเหรอ อ๋อไม่เป็นไรค่ะลูกวันนี้เราก็ได้มาแล้ว เวลามาอบรมธรรมะสิ่งที่อยากให้นักเรียนได้ที่สุดคือได้ความรู้แล้วนำไปปฏิบัติไม่ใช่ว่าได้ความรู้แล้วพอเดินออกจากวัดลืมเลยไม่ใช่นะคะ การมาฝึกปฏิบัติจริงแบบนี้มันจะทำให้เราเกิดความจำที่ยั่งยืน ดีกว่าการเรียนในห้องเรียนนะคะเราได้เห็นของจริงได้เห็นสถานที่จริง ได้มาปฏิบัติจริงต่อหน้าพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้มาเห็นสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธนั่นก็คือวัดแล้วก็มีโบสถ์นะคะแล้วก็ มีสถานที่เกี่ยวกับการประกอบศาสนกิจ นะคะในในเขตวัดจะแบ่งเป็นสองเขตคือเขตพุทธาวาสกับเขตสังฆาวาสเขตพุทธาวาสคือเขตศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นสถานที่ ประดิษฐานพระประธานเช่นโบสถ์วิหารสถูปแต่ถ้าเขต สังฆาวาสจะเป็นเขตที่อยู่ของพระสงฆ์เช่นกุฏกุฏิพระสงฆ์นะคะแล้วก็หอไตรหอฉันศาลาการประเรียนนะคะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ในวัดทุกวัดเนี่ยแต่ก่อนแต่ก่อนนี้ไม่มีนะคะนักเรียนเมรุเผาศพปัจจุบันนี้ในวัดทุกวัดต้องมีเมรุเผาศพ นะคะเพราะว่าเป็นพิธีกรรมหนึ่งของศาสนาพุทธที่จะต้องมาอาศัยวัดแต่ก่อนคนไม่มีเมรุที่วัดแล้วไปเผาที่ไหนคะก็มีเมรุลอยก็คือสร้างเมรุตามป่าเขาเรียกว่าป่าช้าต่อมาทุกวัดก็จะมีแต่ในวัดไม่ใช่จะมีเมรุทุกวัดนะอย่างเช่นวัดบูรพารามก็ไม่มีเมรุเผาศพนะคะ ก็จะมีเป็นบางวัด อ่ะในช่วงที่รอท่านหลวงพ่อนะคะครูก็อยากให้นักเรียนทดสอบการกราบอีกรอบหนึ่ง นะคะ อัญชลีอ่ะท่าเตรียมก่อนท่าเตรียมท่าเตรียมนะคะท่าเตรียม ท่าเตรียม ท่าเตรียมไม่คุยนะลูกแค่เตรียม ถ้าเราคุยกันจะมีเสียงทันทีเลย ดีมาก นั่งให้ตรงกันค่ะช่วงนี้จัดได้ นั่งให้ตรงกันโอเคค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี อย่าขึ้นเร็วมากวันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา วางมือ สวยงามค่ะลูก นะคะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เดี๋ยวสักครู่นะคะ หลวงพ่อกำลังเดินทางมา อันนั่งตามสบายก่อนค่ะ นั่งท่าพับเพียบก่อน ขออภัยนะคะ ลืม อุ้ยน่ารักมากเลย ลืมบอกว่าไม่เปลี่ยนท่า น่ารักมากค่ะ ยิ้มไว้นะคะ ถ้าใครหน้าบึ้งไม่ได้บุญเด้อ อ่า ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย พระมหาสุพจน์เจ้าคะ หลวงพ่อมาหรือยังเจ้าคะ
กำลังมาครับกำลังมา
กำลังมาใช่ไหมคะ
จ้า
แหมบางคนแอบทุบเข่าแล้ว เป็นเด็กเป็นเล็กหัดปวดเข่าได้ไง <laughs> ไม่ปวดหรอก เดี๋ยวยื่นขาออกมานะ เวลาหลวงพ่อมาต้องให้เกียรติท่านเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าโยธาประสิทธิ์ และยังเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วยนะคะ ขนาดคุณครูกฤษณะยังไม่ปวดเลยนักเรียน ปกติปวดมากเลยนะ วันนี้ไม่ปวดเลยเพื่อบุญนะคะ นักเรียนห้ามปวดนะ อดทนหน่อยเนาะ คนไหนที่อ้วนๆไม่สามารถนั่งท่าเทพบุตรได้ อนุญาตให้นั่งพับเพียบได้นะคะ ครูเข้าใจนะว่าถ้าน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันจะปวดมาก อ่าหลวงพ่อมาแล้ว
ครับนั่งเลย
นักเรียนทุกคนประนมมือค่ะ กราบหลวงพ่อพร้อมกันค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท ค่ะกราบนมัสการพระครูโสภณธรรมรังสีเจ้าอาวาสวัดป่าโยธาประสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนายธรรมนูญบุญงอกคณะท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็น วันแรกของการเข้าโครงการสู่ร่มอารามของสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกและในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้จุด เทียนเทียนธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ นักเรียนทุกคนประนมมือนะคะ ค่ะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการที่ท่านอ่านคำกล่าวรายงานค่ะ นักเรียนนั่งท่าพับเพียบค่ะ
กราบนมัสการพระครูโสภณธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ กับผมนายธรรมนูญบุญงอก ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม สู่ร่มอาราม ขอกราบขอบพระคุณ พระครูโสภณธรรมรังสีเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่พระคุณเจ้าเมตตาให้เกียรติมาเป็น ประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สู่ร่มอารามของนักเรียนในวันนี้ โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สิบ วัน โดยมีกลุ่มเป้าหมายของโครงการคือนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยเข้าร่วมกิจกรรมต่อเนื่องกันไปตามปฏิทินในโครงการ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม และได้รับความเมตตาจากพระวิทยากร วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ด้วยดีเช่นเคย การดำเนินงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างเจตคติให้นักเรียนเห็นคุณค่า และตระหนักถึงความสำคัญของวัดซึ่งเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธ สอง เพื่อขัดเกลาจิตใจนักเรียนให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ประพฤติตน ประพฤติปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามหลักธรรมทางศาสนา ร่วมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ชาติไทยสืบไป สาม เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะพึงประสงค์ แปด ประการ ให้นักเรียนนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และในวันนี้สายชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้นำนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบสอง คน คณะครูผู้ดูแลจำนวน สิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสอง คน เข้าร่วมโครงการเป็นสายชั้นแรก บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบนิมนต์พระครูโสภณธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สู่ร่มอาราม ของโรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกล่าวให้โอวาทข้อคิดคติธรรม แก่ผู้เข้าร่วมโครงการตามตามเห็นสมควร ขอกราบนิมนต์ครับ
ขอถวายความเคารพพระ